มันเป็นจังซี่เนาะตัวสติมันทันเนี่ยมันเป็นจังซี่เนาะความคิดมันก็คิดของมันแต่ว่าเฮาหักไปทุกข์นำมันซื่อๆบัดตัวสติเนี่ยมันโอ้มันดสำบายบัดเฮามีสติมันสำบาย โอ้สติเป็นพ่อเป็นแม่เฮาเนาะมาครอบครองเฮาจิตเฮาเนี่ยนะ มาเบิ่งมันเนี่ยโอ้มันก็เลยสำบายบัดเนี่ยนะ แต่ว่าโอ้ว่า แต่ว่าเฮาปฏิบัติมาเนี่ยก็บ่ได้อยู่ซื่อๆได้อยู่บ้านก็ดีนะ กินข้าวเช้าออกไปปฏิบัติเดินจงกรมได้กวดน้ำกวดนึงไปหลังบ้าน ทุกมื้อ ไปปฏิบัติเอาไปเอามาเฮาปฏิบัติอยู่นั่นนี่หั่นน่ะมันก็บ่เท่าใดดอกเฮามาฝึกซื่อๆ บัดเฮากลับบ้านพุ่นน่ะมันสิรู้สึกขึ้นมาเกิดอีหยังมามันก็เกิดอยู่ในบ้านเฮาก็ได้ มีมื้อหนึ่ง ปฏิบัติได้ย่างไป เขาอันที่ว่าอันนั้นหั่นนะ ยกกล้ามเนี่ยนะเขาไปตันกะลาไว้ ไปอยู่เบิ่งน่ะมันบ่ไปเนาะบัดนี้นะ มันบ่ไปดอกโอ้ยใช่ปะ สองมืออยู่โอ้มาเกิดปิติบัดนี้นะแผ่นดินนี่ฮะมันบ่ได้ มันหนักมันก็บ่จม เบามันก็บ่จมโอ้ มันหับได้บ่ทุกอย่างเนาะมันจะเกิดปิติดีใจบัดนี้นะ อือฮึแผ่นดินเนี่ยมันบ่ได้ตีมันบ่ได้จมหยังหมดแต่คนเฮาเองนี่มามันยังมาต้องในจิตใจเฮาก็มีแต่ความทุกข์ดินบ่ได้ทุกข์ มันเกิดขึ้นโว้ยว่ะ มันเลยสำบายมันเกิดอยู่บ้านเฮาจะว่าทุกคนเนี่ยมาปฏิบัติเนี่ยอยู่น้ำหลวงพ่อมันก็เฮาวนเฮาไหว้นะเฮาคืออยากได้หลายบัดเมื่อบ้านเฮาจิตเฮาสำบายมันจะเกิดขึ้นมาให้พวกเจ้าเห็น พวกพ่อแม่ไอ้น้องเห็นทุกคน แต่ว่า หักตั้งใจนั่นล่ะ ตั้งใจเฮ็ดอันนี้เห็นมีความเพียรที่สุดเลย ไปเก็บอารมณ์นี่หลวงพ่อดามาสอบนี่พระทิโทบ่มีความเว้าให้เพิ่นอยากได้อันนั้นหากินข้าวได้เช็ดใจสิน เขี่ยวปฏิบัติยันบ่ได้เพิ่นสิมาจอบมื้อแลง เขี่ยวปฏิบัติ บัดนี้มาอันนี้คำบ่บัดนี้มาเฮือนคำบ่มาปฏิบัติ โอ้ยเกิดปิติดีใจเย็นเบิดสบายโตเนี่ยนะ นั่งสงบหลายเป็นชั่วโมงก็บ่ติงมันมีความสงบมันเคี่ยวมันจะเย็นในตับตัวเองนี่ น้องพ่อราสิแม่นพิษปกติบ่ว่าซั่น เอาจับตุ๊กตาไม่จังนี่ว่าซั่น ตุ๊กตาว่าซั่น เฮ้ยว่าซั่นเครียดหลวงพ่อดาอีกว่าความสุขของเขามันหายไปหลวงพ่อดามาทวง โอ้ย ความสุขหายไปหมดแล้วว่าซั่นบัดนี้นะบัดนี้ว่าโอ้ยเฮ็ดจังได๋เนาะบัดนี้ อยากได้คือเก่ามันบ่มาแล้วจวดไปเบิดแล้ว มานี่แล้วว่าโอ้ย ก็ว่าอ่ะเพียบไปเป็นจังซี่เนาะว่าซั่นเอาไปเอามาหันบ่ได้รู้จักหยังดอกหลวงพ่อบอกให้ยกมือก็ยกแต่อีนั่นยกบ่อยู่จักหน้าจักหลังดอกยกซื่อๆได้ยินหลวงพ่อเทียนว่าโอ้ยเป็นบุญมหาศาลได้ยกมือนี่ว่าซั่นรู้จักได้บุญนั่นน่ะเกี่ยวเฮ็ดบัดนี้นะ เกี่ยวเฮ็ดเกี่ยวทำอะไรบัดนี้นะโอ้ว่า มันมาเข้าเก็บอารมณ์มันจะเกิดได้บัดนี้นะเกิดว่าโอ้ยไปเนี่ยเห็นปอนไม้ภูเขาหมู่นี้นะ มันดอกคือว่าเป็นพี่เป็นน้องบ่เกี่ยงหั่นน่ะก็เราเฮ็ดไปหั่นน่ะ มาอันเทื่อนึงไปอยู่อันนั้นแหละไปอยู่อันวัดสิขาเด้เห็นหลวงพ่อมาไปป่าไว้10มื้อ หลวงพ่อย่างมาโอ้อากาศหลวงพ่อเด้อหั่นน่ะว่าซั่นเพิ่นย่างมาหั่นน่ะ มาแล้วดีใจว่าอันหลวงพ่อเป็นอาการว่าซั่น ไปเห็นต้นไม้ภูเขาเป็นอาการหมดบัดเนี่ย บัดเพิ่นมาเว้าว่าโอ้ยอีก7มื้อเด้อสิมาหับเอาไปอีกบัดเศร้าเข้ามาอีกได้บัดจิตบัดเนี่ยนะ อ้าวทุกข์ไปอีกแน่นอนว่าซั่น กับสมพรก็จมแล้วบัดนี้บัดนี้ดอดโอ้ยว่า มาอยู่ในเฮือนมันเกิดเองมันบ่ได้แม่นว่าอันนั้นดอกเฮาบ่แม่นอันนั้นเมื่อเฮือนก็ให้พึกบ่ให้ขี้คร้าน มันสิออกมามื้อหนึ่งหั่น ไปอันนั้น กับพมิสิน เขาทอนเงินมาหั่นประมาณเดือนมาดอนเดียวนึงดอก มานับว่าเพิ่นมาตกในจอดกะไกลจอดโดดหั่นนะ บอกว่าอันมานับเบิ่งดอกเกินดอนหนึ่งโอ้ยก็ยาเถาะสิไปปอนใส่อัน ตู้เสียงซี่อยู่วัดว่าซั่น หลงทางเขาเฮือนอีแม่เอ้ยขับรถจนสิเบิดน้ำมันบ่จักเขาเฮือนเขา เกี่ยวไปเกี่ยวมาพ้นกระตกบัดนี้หั่นเฮือนเห็นอยู่อันไผโอเนียหลวงหมอไผโอเนียหาก็บ่เห็น โอ้ยเฮ็ดจังได๋เนาะว่าซั่นสิฮอดชั่วโมงได้ขับรถเกี่ยวอยู่นี่หั่นนะ มานี่เลยว่าเอาอธิษฐานอีกว่าซั่นคันสิให้คนน้อยส่งหั่นค่อยเห็นบ่อนเก่าที่ว่าบ่อนซื้อหั่นนะ นกเกี่ยวไปมาแล้วไปเห็นบัดนี้หั่นเห็นแต่ก็ เอาไปปาไว้ในบ่อนเขาไล่เงินน่ะได้ยอดนึงหั่นนะออกมาแล้วไปเห็นทางของเฮือนใกล้ๆหั่นนะ อ้าวว่ามันเป็นจังซี่ก็เป็นเนาะนี่ว่า แล้วส่งเงินนั่นน่ะบ่เอา มื้อนึงหั่นเฮาก็อันนั้นหั่นน่ะ ให้เฮ็ดกินนองวัดบัดนี้หั่นน่ะเฮ็ดกินนองวัดแล้วว่าเฮาล่ะโอ้ย เดี๋ยวผ้ามาปาดมือบัดนี้เอาเจี้ยนี่มาเขียนเนี่ยเขียนไว้เดินจงกรมบ่ให้ว่างเลยนะเรื่องปฏิบัติหั่นน่ะ เดินจงกรมเดินไปเดินมาประมาณ 3 4 5 รอบเนี่ย มาเปิดเบิ่งอีกมาเปิดเบิ่งมือเลือดยังยิ้มออกอยู่ โอ้ยได้สิทันเพลเนาะว่าซั่นจิตมันบอกว่าสมน้ำหน้าแน่มันว่า มันสมน้ำหน้าเฮาได้จิตมันบ่เป็นของเฮาได้ สมน้ำหน้าแน่มันว่ามันออกมา มันก็มาบอกเฮาวันว่าก็ยิ้มใส่พร้อมได้ มันยิ้มพร้อมมันบ่ได้สมน้ำหน้าละล่าได้จิตหั่นนะ อ๋อจิตนี่ก็บ่แม่นจิตเฮาเนาะอันนี้ว่าซั่น มันมาเตือนเฮาตลอดเวลาที่ว่ามันสิให้ความตอบเฮา อันหลวงพ่อคำจันทร์ไปสอบอารมณ์นี่หลวงพ่อถามความถามหลวงพ่อดาว่า คันคนบ่เคยทำบุญทำทานนี่นะมาปฏิบัติธรรมสิเห็นธรรมอยู่บ่เนาะว่าซั่นมันบอกว่ามันตอบออกมาว่าสำเร็จที่ใจมันว่ามันบอกออกมามันความตอบมันสิออกมา มันบ่เป็นอันนั้นนะเฮาหาความตอบจากเฮาเอง บัดนี้เราเบิ่งสิเล่าสู่ฟังอีกอันไปเก็บอารมณ์ตับอิดมื้อที่1มื้อที่2ที่3ยกขึ้นบ่ได้เห็นที่เพ็ญแดนจังดอกยก มืดเบิดมื้อที่3มันหนักหลาย ออกมาแล้วบัดนี้ยังบ่ยอมนะนางสิมาอีกกลับเมื่อบ้านอีก บัดนี้ขออาทิตย์หนึ่ง มาเขาเก็บมาเขา แล้วอาจารย์สุพินดอกตอนนั้นนั่นว่าอัน ไผสิเข้าเก็บอารมณ์กับเขาเด้อว่าซั่นโอ้ยขอเขาน้อยขออันขอเขาแหน่มื้อนึง5 โมงเช้า5 โมงแลงว่าซั่น เขาโลดไผสิเข้ากุดว่างอยู่ดอกว่าซั่น มานี่เขาน้อยแล้วว่าเอ้า ตอนแรงผัดเมซี่จันผัดเก็บหน้าเอิกในเพิ่นยันอันนี้ล่ะ อีตาด็อกเตอร์อีหยังละบัญญัติให้ โอ้ยว่าซั่น คือตึ๊บในใจเป็นเมขาวอ่ะคือจังว่าให้สิผู้ชายมายันหน้าเอิกหั่นนะ ตัวเองก็คุ้มตีนสินแน่คุ้มอีหยังไหนตั้งแม่ซีสุลาง เข้าไปอารมณ์เลยไปติดอารมณ์อยู่ในห้องบัดนี้เข้าอันปฏิบัติธรรมนะ อีแม่เอ้ยมืดบัดตีบัดแดงแน่นหน้าเอิกมึนหัว จนสิใจสิขาดพุ่นละ ฮอดต้นเที่ยงนะแม่ชีจันมาขอสิให้อันมาส่งอาหารบ่หรือว่าสิให้มาอันสิออกไปตักเองอาหารขอออกซะแม่ชีจันมันมืดเบิดหน้าตานี่มันวินหัวบ่ได้ว่าซั่น คนน้อยว่ากราบแม่ชีจันว่ากราบว่าซั่นกราบลง กราบได้ก็บ่หายเฮ็ดได้ก็บ่หาย มาตักเอาข้าวไปกิน เข้าไปอีกขออธิษฐานได้หาโมงเช้าหาโมงแลง บาดนี้น่ะโอ้ยเดี๋ยวมึงแต่มองบ่ได้เฮ็ดหยังดอกเดี๋ยวมึงแต่มองบ่ฮอดจักเทื่ออันหาโมงหั้นนะเพราะอธิษฐานนี่เด้ ไปฮอดแล้วก็ อาจารย์สุพินขน้อยแน่นน่ะเอิกมึนหัวใจนี่มึนบดหัวนี่หน้าตาก็บ่เห็นหุง นั่นแหละยากหลายว่าซั่น แก้วเองผู้มีปัญญาและแก้วเองก็มีปัญญาว่าซั่น โอ้ยจักสิเฮ็ดจังใดน้อบาดนี่นะ ตื่นกลางคืนมาก็นอนบ่ได้มันแน่นน่ะเอิกมันมึนหัวนะ มาสมพรก็ได้อารมณ์ได้รูปได้นามใหม่ๆเพิ่นออกเดินจงกรมอยู่บ่อนนั่นน่ะ เดินไปเดินมาตัวเองก็ย่างไปเดินอยู่ส่วนที่ รูปอยู่หาบ่ทันสนิทสนมเพิ่น มาสะออนเพิ่นว่าโอ้ยว่าซั่น เพิ่นมาปฏิบัติธรรมเพิ่นก็ได้ธรรมเนาะว่าซั่นเฮามาปฏิบัติก็สิได้ความทุกข์กลับบ้านว่าซั่นบอกตัวเองมันบอกออกมาว่าสุเบิ่งเพิ่นเบิ่งตัวเองหั่นว่าซั่น จิต
เก่งเนาะ
โอ้เพิ่นให้เบิ่งเฮาเองว่าซั่นอย่าสุเบิ่งเพิ่นแล้วก็มาเดิน
เป็นเสียงว่าแม่
เป็นเสียงออกมาได้หูเฮาเอง
เป็นนิมิต
สู่เบิ่งเพิ่นว่าซั่นเบิ่งตัวเองกลับมาเบิ่งตัวเองว่าซั่น เฮาก็มา ย่างไปย่างลบไปลบมา เมื่อยย่างแล้วสินั่งมาเนี่ยนะ นั่งมันว่าอย่าสู่นั่งจะมาอีกว่าซั่นมันสั่ง โอ้เพิ่นบ่ให้นั่งก็บ่นั่งเดินอีก เลิศเองได้ยินในหูอีกบัดนี้นะเกิดบนใดก็ต้องดับบนนั้นว่าซั่น โอ้โหเกิดอยู่ในกุฏน้อยว่าซั่นย่างเข้าไปกุฏน้อยว่าซั่นมีตังได้เพิ่นไปสอบอารมณ์มานะ ไปนั่ง จะสู้นั่งว่าซั่นเอาเสือไปซัก จิตท่าน เอาเสือซักว่าซั่น ก็เอาเสือไปแล้วก็ไปจับเอาแล้วก็ค่อยย่างไปเสือตัวเดียวนึงดอกเพราะเพิ่นสั่งเลย สั่งย่างมาตาก มาตากแล้วก็สิไปนั่งอีกเห็นตังอยู่แล้วหั่นนะย่างมาน่ะบ่นั่งคีนว่าซั่น โอ้ก็บิเจียอยู่หั่นเนาะเอาน้ำเสร็จแล้วก็มาคีน คีนแล้วก็เซ็ดไปตามตัวตามตังเลยนะตัวบนกวดน้ำกวดในนะ อีแม่เอ้ยมันเย็นขึ้นมาแต่พี่ละเย็นเย็นเย็นหายป๊บเลย โอ้โตขน้อยอยู่เครื่องผ้าพุ่นบัดนี้หั่นนะ ความเย็นความสบายหั่นนะ ป้าดที่โตบัดนี้หันย่างย่างหั่นเขาน้อยคือว่าย่างเดินจงกรมนี่เขาน้อยว่าคือบ่ได้ย่างในดินย่างย่างสูงๆพุ่นล่ะ ความเบาอะนะ บ่มีอันเปรียบเลยความเบาอะนะ ย่างไปย่างมาบัดนี้พิมพ์อ่องห่มไปห้องกินข้าว แม่ว่าซั่นเพิ่นสั่นข้าวอะไรเพิ่นสั่นโอ้ยยังบ่อยากไปมันย่างมันม่วนบ่อยากไปสันข้าวเพิ่นผ้าตักแล้วเลยว่าซั่น ย่างบัดนี้โอ้ย บัดนี้หั่นนะ ไปแก้อาจารย์อันสุพิษอาจารย์สุพิษก็น้อยอันแก้ได้แล้วบ่ต้องแก้ให้ก็น้อยก็อยากก็น้อยแก้ได้เบิดแล้วว่าซั่นปัญหา อันเก็บอารมณ์บ่เด้อนั่นแหละเพิ่นว่า มีปัญญาก็แก้เอาเองอะไรว่าซั่น โอ้ยเบิดมือมันนะความปีติความสำบายความมันนั่นน่ะนะ บ่มีอันเปียก บัดเมื่อบ้านแล้วโอ้ยเมื่อบ้านมันก็เกิดที่ละเล็กที่ละน้อยขนาดนั้นนี่แต่ว่าพวกพ่อแม่ไอ้น้องเฮ็ดจังซี่มันบ่แม่นสิธรรมดาได้ มันบ่ดีที่สุดเลย บ่แม่นว่าอันนั้นเมื่อเราก็พยายามให้เฮ็ดให้บ่ให้ถิ่มให้ปา เพราะว่าเป็นหยังเพราะว่าความสุขของเฮา และก็ความประเสริฐของเฮา แต่เรื่องนึงพวกเจ้าสิโศกนำบ่อยากเว้าดอกซาธุบ่อยากเว้าดอกเรื่องนั้นจะเพียงคันเว้าบัดเรื่องนี้มาก็ได้ให้น้ำตาทักลงหน่วยๆ อือ
บ่เว้าเดี๋ยวจะให้ <laughs> เดี๋ยวจะให้น้ำนางเอกก็ได้
ขน้อยเว้าเดี๋ยวขน้อยจะให้
<laughs> งั้นบ่ต้องเว้าเดี๋ยวจะให้อยู่
อืม
บ่ให้ บ่หลวงพ่อขอเติมเดี๋ยวหลวงพ่อขอเติมหน่อยนึง
อืม
หลวงพ่อขอเสริมหน่อยนึงว่า
อืม
ในช่วงที่เฮาปฏิบัติอยู่ผู้เดียวเนี่ย มันไอ้จิตของเฮาเนี่ย มันบ่มีหยังบังมันบ่ล่ะมีแต่หากว่าบ่มีอุปทานทุกคนมันมีจิตตัวนี้เด้ จิตที่มันได้สิบอยู่ข้างในเนี่ย ตัวนี้ก็ว่าตัวพุทธะ พุทธเจ้าว่ามีทุกคน แต่ไปยังตัวพุทธะนี่บอกมาพุทธจิตนี่นะ เพราะว่าตัวไอ้ความคิดอารมณ์ต่างๆอุปทานนั้นไปบังไว้ พอบังไว้แล้วมันเดี๋ยวพระอาทิตย์เนี่ยพุทธจิตเหมือนพระอาทิตย์มัน สว่างตลอดนะแต่เป็นอย่างบางมือมืดบางมือสลัวบางมือ บ่มีแสงเลยเนี่ย บ่แม่นบ่มีพระอาทิตย์เด้มันมีแต่ว่าแนวบังมันหนาโพดบ่ ที่ทุกคนเนี่ยมันมีตัวนี้ทุกคนพุทธเจ้าที่เฮาเอิ้นว่าพุทธเจ้าเพิ่นค้นพ้อตัวนี้ เฮาตั้งชื่อว่าพุทธะนี่นะพุทธะหมายความว่าตัวนี้ตัวที่ว่ามันอยู่ในใจตัวนี้แหละตัวพุทธะ ทุกคน หลวงพ่อเทียนเพิ่นบอกว่าบ่ว่าลาวเขมรแขกฝรั่งนั่นมีทุกคนบ่ว่าศาสนาใดก็ตามตัวนี้มีทุกคน แต่ว่าผู้ที่ไปพ้อผู้นั้นต้องจิตซื่อๆบ่คิดหลายคือนางมณีวัฒน์นี่นะ <laughs> อุปทานหลายเห็นต้นไม้ก็เป็นลิงอย่างนี้นะ <laughs> เห็นขี้ฟ้าเห็นขี้เฟือกกับพระอินทร์นี่สินะ <laughs> เห็นต้นไม้ก็เป็นพระรูปนี่นะมันอุปทานมันหลายมันเป็นไปทั่วเนี่ย เพราะฉะนั้น
เห็นอีหลีนะ
แต่ว่าถ้าใจเฮาบ่มีอย่างนี้ซื่อๆตัวตรงๆใจซื่อๆนี่ยาก สำหรับคนที่ปฏิบัตินะส่วนใหญ่เฮามันขึ้นเอามันบ่ขึ้นไปขึ้นมาแห้งขึ้นแห้งบังเด้แห้งขึ้นแห้งหนาได้ขี้เฟือน ขึ้นแห้งหนาแต่ให้บ่ขึ้นดีที่สุดแต่ว่าคนที่เคยขึ้นแล้วบ่ขึ้นมันอดบ่ได้หมดละบ่ต้องหาเรื่องขึ้นอีหลีบ่น้อยก็หลาย แต่ว่าก็มีโอกาสได้ฮู้อยู่แต่คนที่ขึ้นหลายหลังจากไปพ้อตัวนี้แล้วมันเพิ่มปัญญาหลายได้บัดนี้ อย่างพระสารีบุตรเนี่ยเพิ่นมีตัวเป็นคนมีปัญญาหลายเนาะแต่ตอนที่ ไปฟังพุทธเจ้า14มื้อเนี่ย บ่เข้าใจหยังเลย ทั้งๆที่เป็นคนฉลาดเนี่ย เขาคิดเอาหมด แต่ที่มีมื้อนึงนะลุงวน ที่คานาคะเนี่ยไปนำหา หลานเพิ่น ไปพ่อไปบวชกับสมณะศากยบุตรนี่ก็ไปพ่อ ไปถามพุทธเจ้าอัน เอายังไงเพิ่นเอาเพิ่นผู้นี้มาบวชได้นะ เอ้าเจ้า ลุงกับหลานกันบ่แม่นว่าโสธรรมะกันซุมื้อก็แม่นแต่ว่าเจ้าสอนจังได ผู้เจ้าถามไอ้ ที่คานาคานะเจ้าว่าเจ้าสอนหลานว่าจังไดจังซี่นะแล้วก็สอนว่าอันใดมันถูกใจถูกต้องอันใดบ่ถูกต้องก็คือบ่ถูกใจอย่างนี้นะ พุทธเจ้าว่ามันบ่แม่นเอามันแม่นเป็นจังไดเนาะก็ได้บอกเรื่องเวทนาเนาะล่ะ เวทนาว่าตัวถูกใจ แล้วมันถึงถูกต้องถูกต้องถูกใจถ้าหากว่า <coughs> เจ้าเนี่ย มีศัตรูคู่เวร เขาฆ่าเจ้าเขาพอใจจะฆ่าเจ้าเนี่ย นั่นน่ะถูกใจเขาเนี่ยนะแต่มันถูกใจเจ้าบ่เอาบ่ถือเป็นหยังเพราะมัน เขาเจ้าฮักชีวิตของเจ้า นี่เด้มันเป็นเวทนาทีเดียวเป็นอารมณ์ซื่อบ่แม่นของจริงเด้ เพราะนั้นแต่ความ บางอย่างถูกใจอาจจะบ่ถูกต้องบางอย่างถูกต้องอาจจะบ่ถูกใจเฮา แล้วมันก็เรื่องว่าเวทนาให้ฟังเวทนากายเวทนาจิตต่างๆ ปรากฏผู้เดียวแสดงเรื่องเวทนา ยาว ตอนนั้นพระสารีบุตรเป็นหน้าฮ้อนเนาะเพิ่นก็พัดอยู่ข้างหลังนะ ได้ฟังไอ้พระพุทธเจ้ากับลุงได้สนทนาธรรมกัน บัดเข้าใจบ่เนี่ย เข้าใจก็มองเลยเป็นพระอรหันต์ในมื้อนั้น